สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ เราพาทุกคนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ทุกคนก็คงจะได้ยินนะคะกิตติศัพท์ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเขาว่ามาบุรีรัมย์ต้องไม่พลาดที่จะกินลูกชิ้นยืนกินเมืองบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะทุกคนร้านค้าลูกชิ้นยืนกินตั้งหลายร้านเลยนะคะ เรียงรายกันอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ นี่ ก็จะเรียงรายด้วยลูกชิ้น แต่ละร้านเลยนะทุกคน คนเข้าแถวกันยืนนะคะ ยืนเต็มกันเลยนะคะ นี่ร้าน ก็จะมีถ้วย ลูกชิ้นป้านิด นี่นะคะ ไม้ละ4 บาท 6 ไม้20 บาทนะคะ ชุดละ100โลละ150 บาทนะคะ อันนี้ลูกชิ้นป้านิดนะคะทุกคน ตรงจุดนี้ลูกชิ้นป้าแหวว เขาขายไม้ละ4 บาทนะคะทุกคน นะคะ6 ไม้20นะคะ เดี๋ยวเรา ให้ชมกันนะคะ เข้าแถวกันยืนนะคะ ต้องยืนกินนะคะทุกคนถึงจะอร่อยนะคะนี่นะคะ คนก็เข้าแถวยืนนะคะ ยืนกินกันเรียงรายเลย เนี่ยเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมก่อนนะคะ ก็มีลูกชิ้นป้านิด ลูกชิ้นป้าแหวว ลูกชิ้นยายพานะคะ ลูกชิ้นเจ๊นกนะคะเนี่ย นกกอก เนี่ยนะคะทุกคน นะคะ ต้นตำรับนะคะ คนเยอะร้านเลยนะทุกคน คนเยอะทุกร้านเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นเนี่ยลูกชิ้นยายงอนะคะ เนี่ยคนเยอะเลยนะทุกคน คนเยอะเลย มีป้านี คนเยอะ เยอะทุกร้านเลยนะทุกคน เยอะทุกร้านเลย เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศชมก่อนนะคะ6 ไม้20 บาทนะทุกคน เนี่ย ลายแบบนี้เลยนะคะ เขาต้องซื้อแล้วก็ยืนกินนะทุกคน เต็มหน้าร้านเลยนะคะ เต็มทุกร้านเลย6 ไม้20นะคะ เนี่ย ลูกชิ้น เล็ก60 บาท ชุดใหญ่106 ไม้20นะคะ เราซื้อไม่ต้องกินถึง นี่ก็ได้นะทุกคน ราคาชุดเล็ก60ชุดกลาง100ชุดใหญ่150นะคะทุกคน เนี่ยเขาก็จะเรียงหลายชื่อนะคะทุกคน สวัสดีค่ะโล150เหรอแม่อ๋อ ค่ะ ทำชิมสองอ๋อที่เป็นชุดเนี่ย150คือชุดโลใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะนี่นะคะทุกคน อืม โอเคนะเนี่ยนะคะทุกคนสังเกตเขาก็จะยืนใส่เนี่ยใส่กระปุกนะคะ FC โน่นนะคะทุกร้านเลย มีถ้วยนะเดี๋ยวเรา มีรางวัลกับทุกร้านเลยนะทุกคนนะคะ เนี่ย ร้านเลย อ๋อ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อน เนี่ย แต่จะกินร้านไหนล่ะ เนี่ยกินร้านดังๆนี่ใช่ไหม อันนี้ก็โอ้โห ได้รางวัลเยอะเลยนะทุกคน นี่นะคะเราก็มาอะไรจะกลับ บ้านแล้วจ้า นะคะทุกคน โอ้คนนี้นั้นเยอะนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นแชมป์เหรอ นี่นะทุกคน นะคะ อันนี้ 20มา20นะคะ อันนี้นะคะทุกคน เนี่ย กินอันไหนดีคะ นะทุกคน รับร้านไหนดี คนนี้เยอะเลยนะทุกคน คนเยอะเลยนะคะ เนี่ยอ๋อทุกคน เอาร้านไหนดีคะ ร้านนี้ถ้วยเยอะเลย สวยหน้าลิซ่าเลยนะ อันดับหนึ่งชนะเลิศ2 ปีซ้อนเดี๋ยวเราเอาร้านที่ชนะเลิศดีกว่า นะคะทุกคนเอาร้านนี้ดีกว่านะ โอเค อ๋ออันนี้หยิบเลยเหรอคะ อันนี้หยิบเลยเหรอคะหรือยังไงคะ อันนี้เขาไม้เท่าไหร่คะ ไม้เท่าไหร่คะลูก
20ค่ะคุณลูกค้า
6 ไม้ 20นะคะ เอาเดี๋ยวเราเอาร้านนี้ดีกว่านะคะทุกคนเนาะ มาจากบุรีรัมย์แชมป์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะทุกคนเราก็จะเอากระปุกนะคะเป็น6 ไม้ 20 บาทนะคะสแกน QR code เลยนะคะอยู่ร้านนี้เป็น2 ปีซ้อนนะร้านที่ได้แชมป์2 ปีซ้อนนะคะ มาเดี๋ยวเราหากระป๋องหยิบก่อนนะคะทุกคน หยิบซื้อนะคะ มีผักด้วยนะ กระป๋องเขาอยู่กระปุกเขาอยู่ไหนครับ แม่ กระปุกอยู่นั้นเหรอคะแม่ เหรอคะ โอเค เดี๋ยวเรากินร้านดังนะคะร้านนี้นะคะ น้องหนู
มาเอาด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ของลูกค้านะคะ โอนแล้ว คุณพี่คะ มีค่ะ อันนี้ของคุณลูกค้าค่ะ
นี่ค่ะ
วางเลยครับ
114แล้วครับแม่
ฮะ
114
40 บาทนะคะลูกหมูนุ่มนะคะ
114 บาท
ขอบคุณค่ะ
หมูนุ่มนะคะ
คุณแม่ราดหรือแยกเอ่ย
ราดไปเลยค่ะเลยแม่จะทานด้วย
คุณแม่หยิบผักเลยเนาะเอาแก้วหยิบผักได้เลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาระหว่างรอหนู
จ้ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
40ราดเลย
นะคะ เอา
ชุดเท่าไหร่ ชุดละ150ค่ะด้านล่างถ้าด้านบนชุดละ100ได้น้ำจิ้ม 1ขวดด้านล่าง 150 น้ำจิ้ม 2 ขวดจ้า
แล้วก็หยิบผักนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหยิบผักนะคะ เอาทุกคนเลยเราหยิบผักก่อนนะคะ อ๋อ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ อันนี้เราเอาผักนะทุกคน อ่ะ
ผักเข้ามาเลยครับผักเข้ามาเลยวางเลย
อ่ะ โอ้อ๋อ
โทษนะครับ 5 บาท
เอาแค่นี้นะคะผักนะคะทุกคนเพราะว่าก็คงจะ ยุ่งยากในการถ่ายทำนะคะ นี่นะคะทุกคนเขาก็มีผักหลายอย่างเลยแต่ว่าแอดมินเอาแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปหยิบลูกชิ้นก่อนแล้วค่ะ ค่ะอันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ลูกชิ้นอะไรคะ
แชมป์ลูกชิ้นยืนกินค่ะร้านแชมป์ค่ะ
แชมป์ลูกชิ้นร้านแชมป์ลูกชิ้นยืนกินนะคะบุรีรัมย์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะร้านแชมป์ลูกชิ้นยืน ทอน 60 ค่ะคุณแม่ค่ะ
ก็เราสุกนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน
แม่ค่ะทอนให้คุณแม่6
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็มารีวิวนะคะร้านแชมป์นะคะเราซื้อร้านแชมป์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ
ทอนคุณแม่ค่ะทอน60เสียงเพราะมาก
ค่ะ โอเคค่ะ
คุณแม่เสียงสวยมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ
60 บาท
มีอะไรฝาก
ฝากด้วยนะคะแชมป์ลูกชิ้นยืนกินนะคะช่องไหนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
ตะวันรัศมีไรสตาร์
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะลงเป็นพรุ่งนี้เช้าเลย 8:30 น.
ขอบคุณค่ะ
นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ครบธงชาติเสร็จแล้วก็มาติดตามกันนะคะ
ค่ะโอเคนะคะอย่าลืมแวะมาก็
อย่าลืมแวะมานะคะบุรีรัมย์นะคะแชมป์ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์บน
ร้านแชมป์ลูกชิ้นยืนกิน
100 คือพร้อมทานใช่ไหม
สถานีรถไฟค่ะ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณมากนะคะ
พร้อมทาน ขอบ
พร้อมทานสองชุดค่ะคุณแม่คะ
ค่ะนี่ก็ชมตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
เล็กหนึ่งชุดพร้อมทานเล็กหนึ่งแก้ว
หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็รีวิวนะคะ ร้านแชมป์นะคะทุกคน
ผักชุดเดียวเหรอคะ
ก็มาแวะ
ขอบคุณค่ะเอาผักแก้วเดียวเนาะ
เลือกซื้อทานกันได้เลยนะคะ ที่ตรงจุดนี้ร้อนๆกันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คง
ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยที่อนุญาตให้รีวิว แล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มารับชม ทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่ชมคลิปของเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้นะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้เลยนะคะ
รัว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 กดเร็วๆกดเร็วๆรัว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 
จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยเอาไปลงชุมชนให้ด้วยนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ